ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นทีมงานน้องฟอร์ดหอมแดงครับ กำลังทะยานขึ้นสู่ฐาน ทีมงานน้องฟอร์ดหอมแดงครับ สีใดน้อยหรือใดหลายโปรดติดตามนะครับ ทีมงานน้องฟอร์ดหอมแดงครับ
สูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆเดินหลาย ขอทีมงานน้องฟอร์ดหอมแดงจงโชคดี 3 2 1ไปการเดินทางด้วยดี ไปได้ลุ้นกันเบิ่งกันองศาลมน้อยๆโน้มโตไหลดันแหลมนะในตำแหน่งที่พองามหัวเป็นตัวโย150พันไหนราคาช่างผ่านแล้วแต่พี่น้องเรียน50แต่เบิ่งน้ำนะครับเบิ่งน้ำท่านเบิ่งน้ำกรรมการเบิ่งถูกเป็นไรหางตามลงมานั่นมันเป็นจังสั้น345กินกันบ่หลาย